สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน การลงไฟล์ Classic Legend by กัดบุลเลอร์ดุไทย ของเกม Football Manager สองพันยี่สิบสี่ Mobile ในขั้นตอนการลง ไฟล์ทีมเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสอนในขั้นตอนที่ สาม สี่ ห้า หก นะครับ ในขั้นตอนที่หกจะเป็นการอธิบายนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์ Classic Legend มาแล้วทำการแตกไฟล์นะครับ ข้างในจะเป็นโฟลเดอร์ Original กับ Transfer นะครับ ส่วน โฟลเดอร์ FMM นี่ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเอาไฟล์ เสริมทั้งหมดที่เคยลงไว้นะครับ เช่นไฟล์ภาษาไทย ไฟล์กราฟิกนะครับ มา Copy วางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราสำรอง ไฟล์เสริมทั้งหมดที่เราเคยลงไป นะครับผม เข้าไปในโฟลเดอร์ Document ครับ จะเจอโฟลเดอร์ตามนี้ที่ที่เราสำรองไว้นะครับ ก็จะมี Event Font Language อันนี้คือไฟล์ภาษาไทย ที่เราทำการสนับสนุนหรือว่าลงไฟล์ ที่เราทำการสนับสนุน โดเนทให้แอดมินมานะครับ ไฟล์นี้ควรสำรองไว้นะครับ เพราะว่าคุณไม่งั้นคุณจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ ในการมาขอใหม่ นะครับ หรือถ้าขอครบ ตามกำหนดที่แอดมินทำกติกาไว้ คุณจะต้อง โดเนทใหม่นะครับ เพื่อทำการ ได้ไฟล์ภาษาไทย แบบแปล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ถ้าใครไม่ได้ลงไฟล์ภาษาไทยไม่ต้องสำรองไว้นะครับ อันนี้ ก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย แล้วก็จะมีโฟลเดอร์กราฟิกครับ ที่เราเคยลงไป เช่นหน้านักเตะ โลโก้หรือชุดแข่งนะครับ ทีนี้ให้เราทำการย้ายนะครับ ย้ายเลยนะครับ ก็คือตัดหรือว่าย้ายนะครับ ไปที่ โฟลเดอร์ Original ครับ ข้างในจะมีโฟลเดอร์ไฟล์ ไปที่ Document ครับ แล้วกดวางตรงนี้ครับผม กดนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วกดเขียนทับครับ เมื่อเราทำการคัดย้ายมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปครับ มาที่โฟลเดอร์ไฟล์นะครับ ทำการคัดลอกนะครับผม ไปที่ Android ครับ Data ครับผม แล้วเลื่อนหา com Netflix เอ็น จี พี Football Manager Mobile นะครับ กดเข้าไปครับ คุณจะเจอหน้าโล่งๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ใช่เป็น หน้าโล่งๆแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ลบข้อมูลเกมนะครับ ให้กลับไป ทำการลบในข้อที่สองก่อนนะครับ จะมีวิธีลบอยู่นะครับ ให้ย้อนกลับไปลบนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นหน้าโล่งๆแบบนี้ จากนั้นให้กดวางครับผม เมื่อเราทำการกด วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าเกมครับผม นี่คือขั้นตอนที่หกแล้วนะครับ หรือว่าข้อที่หกในขั้นตอนการลงไฟล์เลื่อนชั้นตกชั้นนะครับ พอเรากดเข้าเกมไปอะครับ เกมจะทำการเด้งข้อความขึ้นมา ให้เรากด no นะครับ ให้เราเลือกกด no นะครับ พอเรากด no เสร็จแล้วเกมจะทำการค้างครับ หน้าจอจะค้างนะครับ ค้างประมาณ สามสิบ เอ่อไม่ใช่ครับ ค้างประมาณสิบถึงหนึ่งชั่วโมงขึ้นอยู่กับมือถือ และก็รุ่นที่ใช้เกี่ยวกับสเปคอะครับ หรือไม่ก็ ตัว มือถืออะถ้ามันสเปคแรงยังไงแล้วก็ มันนานก็น่าจะเป็นที่เกี่ยวกับ ตัวมือถือนะครับแต่เร็วสุดอะอยู่ประมาณที่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ช้าสุดนี่ ประมาณ สามสิบถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผม อันนี้คือในขั้นตอนที่ เจ็ดนะครับ ก็คือ เริ่มเซฟใหม่นะครับ เลือกลีกที่จะเล่น เลือกทีมที่จะเล่นครับ ตั้งชื่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อเข้าเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเซฟนะครับ ถ้าใครที่ขี้เกียจ อาจจะผมอธิบายตามนี้ก่อนนะครับ การลงไฟล์ Classic Legend หรือว่า ไฟล์อัปเดตตลาดนักเตะครับ มันไม่ใช่เป็น Data ฝังนะครับ Data ฝังจะฝังแค่ ทีมเลื่อนชั้นตกชั้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนอื่นๆมันจะไม่ได้ ทำการอัปเดตลงในฐานข้อมูลนะครับผมอธิบายตามนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้พอเราเข้าเกมแล้วถ้าใครขี้เกียจ ย้อนกลับไปทำ ขั้นตอนการย้ายตัว นักเตะครับ ให้เราทำการ เซฟไว้หลายๆเซฟ ในขั้นตอน นี้นะครับ ส่วนขั้นตอนการลงไฟล์ อัปเดตนักเตะครับมันจะต้องไปทำอีกขั้นตอนหนึ่ง โดยที่คุณจะต้อง ทำใหม่ทุกครั้ง ในกรณีที่คุณเริ่มเซฟใหม่นะครับ ถ้าคุณเริ่มเซฟใหม่แล้ว คุณ เออไม่ใช่ครับถ้าคุณอยากจะเริ่มเซฟใหม่คุณจะต้องย้อนกลับไป เริ่มทำในขั้นตอนการย้าย ตัว หรืออัปเดตนักเตะ ใหม่ทุกครั้งนะครับในขั้นตอนที่ เริ่มเซฟใหม่นะครับ ทีนี้ใครที่ขี้เกียจ ย้อนกลับไปทำอ่ะผมแนะนำให้เซฟไว้หลายหลายเซฟหรือว่าเลือกทีมที่เราจะเล่นหลายๆทีม ไว้ในขั้นตอนการลงไม่ใช่ครับในขั้นตอนการ เริ่มเกมใหม่ เลือกทีมที่จะเล่น เนี่ยครับ แล้วก็เซฟนะครับผม ก็คลิปต่อไปจะเป็นการ อ่าเป็นขั้นตอนในการลง ไฟล์ อัปเดต ตัวนักเตะนะครับหรือว่าย้ายนักเตะนะครับผม ก็คลิป การลงไฟล์เลื่อนชั้นตกชั้นก็จบเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ